ปรับหลักสูตรใหม่ให้เข้ากับผู้เรียนมากกว่าเดิมสำหรับ private class ยังบัตรเดิมที่เรียน สอง วัน สี่ ชั่วโมงค่ะ ครั้งนี้มีการปรับหลักสูตรเป็น สาม วัน หก ชั่วโมง เหตุก็เพราะว่าใครหลายคนเนี่ยไปโครงการ Management Trainee ของเครือ ซี พี ปรากฏว่าเรียน สอง วันผ่าน Assessment นะ แต่ตกสอบตก test เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์มีการปรับให้ เมื่อก่อน private class จะไม่มีการฝึกทำ Self Test ครั้งนี้พี่ลักษณ์เพิ่มให้ สาม วัน หก ชั่วโมง เราจะเรียนวันแรกกันคือเรื่องของตัว Self Test โดยเฉพาะฝึกทำข้อสอบ Self Test SHL ค่ะ เพราะหลายคนนี่คือจุดบอดเลย การเข้า Assessment ผ่านรอบ Final แล้วแต่มาตกข้อสอบนี่มันเป็นสิ่งที่แบบให้อภัยได้ยากทุกคนหมายถึงอะไร เราเองจะรู้สึกเสียใจทุกคนว่าเราไม่ได้ all in เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์แนะนำว่าคุณต้องผ่านทั้งหมดทั้งสอบทั้ง Assessment เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์เลยปรับคอร์สให้ หนึ่ง มีเพิ่มเรื่องของตัว Self Test มาให้วันที่ หนึ่ง วันที่ สอง ยังเรียนเหมือนเดิมค่ะ เรียน Leadership Skill อะไรคือสิ่งที่เราต้องหยิบมาให้กรรมการได้เห็น กรรมการกำลังตามหาอะไรในตัวผู้สมัคร สาม จะเรียนเรื่องของ Storytelling ซึ่ง Storytelling นะ พี่ลักษณ์จะบอกเลยว่าต่อให้มีของแต่ถ่ายทอดไม่เป็นไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นเราจะเก่งขึ้นจากการฝึกฝนแน่ๆ และเพิ่มขึ้นมาวันสุดท้ายวันที่ สาม จะมีการ ROLEPLAY Assessment รวมไปถึงนะคะ เรื่องของการสัมภาษณ์ ไม่ใช่แค่เครือ ซี พี ทุกคนเอาไปใช้กับโครงการอื่นๆที่ period การคัด หนึ่ง เดือนได้ด้วยมีอะไรบ้าง ออร่าใช้ได้เหมือนกัน มีอะไรอีกเงินเทอร์โบใช้ได้เหมือนกันค่ะ โครงการสั้นๆสามารถใช้ได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากจะ all in กับโครงการ Management Trainee ของเครือ ซี พี หรือโครงการ เอ็ม ที period การคัดภายใน หนึ่ง เดือนเอาตัวมาอยู่ในโอกาสได้เลย เพราะฉะนั้นการคัดการเข้า เอ็ม ที ไม่ยากคุณแค่ต้องรู้เทคนิคและหน้าที่เราจำเป็นต้อง all in เมื่อไปถึงรอบ final ผ่านแล้วจะมาตกสอบอันนี้บอกเลยว่าให้อภัยได้ยากคำว่าให้อภัยได้ยากคือเสียใจแทนเสียดายแทน เพราะฉะนั้นอย่าให้ตัวเองต้องใช้คำว่ารู้งี้ ต้องกลับไปเริ่มนับหนึ่งนับศูนย์ใหม่กับโครงการอื่นอย่างเงี้ยไม่เอานะทุกคน เพราะฉะนั้นมาได้ไกลแล้วผ่าน Assessment แปลว่าเราเก่งแล้ว อย่าให้ตัวเองต้องมาตกแค่รอบสอบ เพราะฉะนั้นใครจะไปเครือนี้และ period การคัดไม่เกิน หนึ่ง เดือนเอาตัวมาอยู่ในโอกาสซะ และนะคะพิเศษสำหรับการเปิดคอร์สใหม่พี่ลักยังปรับ Special Price ให้ได้อยู่ อยากได้สโปรอยากได้ Special Price อยากที่จะฝึกกับรอบสอนสด สมัครที่หน้าโปรไฟล์กดที่ Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราค่ะ ถ้าเข้ามาในช่องติดต่อเราคุณจะได้ Special Offer ที่มากกว่านะคะ ที่ตะกร้าด้วยซ้ำเนาะ